รับผืนนี้นะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ หรือว่าเพิ่มเพื่อนนะคะ แอดไลน์เนาะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด จ้า สวยไหมรับผืนนี้แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ด้านในอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยเก็บทรงเรียบร้อยจ้ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ เอว ยี่สิบหกถึงสามสิบหก นะคะ ใส่ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะใส่ได้ใส่ง่ายใส่สบายนะคะ เพียงแค่ติดตะขอนะคะอ่ะชุดแรกค่ะ ติดตะขอก่อนหนึ่งแบบนี้นะคะ ติดตะขอชุดแรกก่อนนะคะ จากนั้นก็ป้ายมานะคะ แบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะแบบนี้เลยนะ นี่จ้ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใส่ง่ายใส่สบาย ใส่ง่ายใส่สบายนะคะ นี่ค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจเนาะงานผ้าไทยผ้าทอสไตล์ร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ที่นุ่งสวมใส่อยู่แบบเป็นประจำประจำแบบนี้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วย